สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้มาดูการแต่งตัวแบบทางการไปงานกลางคืนกัน ด้วยความเร่งรีบผมจึงไม่ได้พูดอธิบายระหว่างแต่งตัว ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่เชิญรับชมได้เลย
อ่าหล่อแล้ว
ประชดเนี่ย
ประชด
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel @bikbenlee นะครับ วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องไปในงานแต่งงานครับ จะเห็นได้จากต้นคลิปที่โอ้โหเรามีการแต่งตัวแบบกันชุดใหญ่แบบ formal เพราะวันนี้เราจะไปงานแต่งเป็นงานเลี้ยงในตอนเย็นครับ ผมก็เลยจะมาให้ทุกคนดูว่าเวลาเราไปงานแบบตอนเย็นเราแต่งตัวกันยังไงบ้าง ทีนี้ไปดูกันว่าบรรยากาศในงานจะเป็นไง Let's go. Yes. ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้ว เราอยู่ที่
สวนนงนุชค่ะ
พัทยานะฮะ จะแต่งตัวตั้งแต่เช้า เพื่อมางานเย็นที่นี่